สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่นุมานาครับ มาปั่นคันแท วางเช้านี่ ฝนตกพอปันฟ้าขาดพี่น้องเอ้ยครับ วางเก้าโมงกว่านี่เนาะ ตอนนี้ก็บ่ายสองกว่าแล้วล่ะ พ่อใหญ่นุมาปั่นคันแท มันขาด คันแทขาดหลายบ่อนครับพี่น้อง ก็เลยสิเซามีแฮงกินข้าวเนาะ โอ้เมื่อยเมื่อย ลางอัน เลิกไปพี่น้องมันเลิก ดินก็ หายากนิดจักหน่อยเนาะเพราะว่าเฮาหว่านข้าวมันข้าวก็เกิด พ่อใหญ่นุเลยเซามีแฮงมากินข้าวพี่น้อง นี่คือบักถั่วพี่น้อง ปลูกได้ โดนเติบแล้วล่ะ เป็นหน่วยแล้วพี่น้องเห็นบ่นี่ ย้อยยำอย่างนี่ บักถั่วเปอปลูกบ่โดนก็ได้กินหน่วย พ่อใหญ่หนูนาใกล้ห้วย สิมาเก็บหน่วยบักถั่วไปกิน ปั่นคันแทนา พี่น้องจ๋าเมื่อยหลายจนวิน ที่เก็บบักถั่วไปกิน กับปลากระป๋องเบิ่งก่อนนะ โอ้ยเมื่อยหลายพี่น้อง พอกินแล้วเด้นี่ บ่ได้ฉีดหว่านฉีดยาหยังอืม มัน มันกรอบ สองหน่วยก็พอแล้วติครับ กับยอดผักกระถิน อันนี้บักฮุงพี่น้องพันธุ์ฮอลแลนด์นี่ มาปลูก หลายอยู่ แต่ว่า มันเหลือจาก สิบต้นนี่ก็สิโอ้ย อันนี้ก็เป็นผักนั่งตูนะครับนี่ผักนั่งตู มาปลูกซ่อนไว้นี่ นั่น บ่ได้มาเอาหุ่นในถางหญ้าถางหยังให้พี่น้อง มาเก็บเซามีแฮงกินข้าวพ่อใหญ่นุก็สิ ไปเบิ่งต่อนะครับ ไปอัน ไปไปดู ไปเบิ่งต่อบ่ไปเบิ่งห้างต่อนี่สิไปเบิ่งบ่อนใดมันขาดมัน น้ำมันไหลออกอีกนะครับ เพราะว่า ตอนแรกว่าสิพากันมา พากันมาอั่นสูบน้ำใส่ เป็นบุญ ฝนตกมาใส่ให้นะครับก็เลยบ่ได้ต้องสูบยากนะครับพี่น้อง มาอัดไว้นะครับ เอาปุ๋ยเอาปุ๋ยมาใส่ นี่ สองไร่นี่พี่น้อง สองไร่นี่ มันสิมาสูบน้ำใส่สองไร่นี่ล่ะ ข้างกันอันข้างเถียงนานี่พี่น้อง อยู่ข้างเถียงนาเนาะ ก็สิซุ่มหลายเติบอยู่แล้วก็มีห้ามหงเนี่ยจักหน่อยบ่ใดมัน อัน ต่ำๆนะครับ มีน้ำหงมีน้ำหงครับบ่ได้มาสูบแล้วบัดนี้ ใครอยู่ก็สิโดนอยู่นะพี่น้องมีตะไคร้พี่น้องตะไคร้ อันนั้นก็แม่นข่า ข่าตะไคร้ครับ บักกูดก็มีแล้วพุ่นพี่น้องพุ่นบักกูดอยู่ บักกูดอยู่ติดกับอัน ผักติ้วนะพี่น้องผักติ้ว มีเลาะน้ำบาดาล บักตองก็โล้นหมดแล้วเนาะบักตอง มีหลายพี่น้องอันผักอีตูนะครับพุ่นมันหลายหลายก่อหลายต้นอยู่ พาพี่น้องมาเบิ่ง พ่อใหญ่นุสิมาอันเช้าแห้งกินข้าวก่อนครับ ก็เลย มาเก็บบักทั่วครับ แล้วก็สิเก็บยอดกฐินนะครับ ไปกินข้าว บักทั่ว อันนี้ก็เป็นอะโวคาโดพี่น้องปลูกไว้แล้วหกต้นตอนนี้เนาะอะโวคาโดกำลังงามครับกำลังมันปงถอดยอดงาม นี่ก็อีกต้นหนึ่งครับอะโวคาโดเนาะกับบักฮุงพุ่นน่ะโอ้ยว่าว่าแต่มันสิบ่รอดบักฮุงครับรอดอยู่ได้กินอยู่บักฮุงนี่ก็อะโวคาโดอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งครับอะโวคาโดนี่ตอนนี้ปลูกเลยหกต้นแล้วครับ มีทั้งกกบักตองอีกสามนะครับพี่น้องมีทั้งพี่อีกสามก็สิงามอยู่ดอกติสิหาแนวมามัดค้ำไว้อยู่พี่น้องหาที่ฝนตกหาที่ลมอย่ามันหักเนาะมันต้นเหี่ยวครับ อันเห็นด่างๆไกลๆนี่เป็นต้นมันสำปะหลังพี่น้องพ่อใหญ่นุก็ว่าเป็นต้นมันสำปะหลังกินหัว ป้าเพิ่นเอามาฝากครับ ไปบ้านเพิ่นไปทวงแต่ว่าโอ้คืองามแท้ซั่นเพิ่นเลยเอามาฝากสามสามต้นนะครับสามลำก็เลยเอามาฝังครับเพิ่นงามแล้วบัดนี้เพิ่นเลยบอกว่ามันบ่แม่นบักมันมันสำปะหลังกินหัวซั่นว่า มันสำปะหลังอันโชว์ซั่นว่าโอ้ยพ่อใหญ่นุก็เลยจักสิเฮ็ดจั่งใดนะพี่น้องเนาะก็เลยสิต้องย้ายหม้องเอาไปปลูกบ้านเพิ่นเนาะอยู่นี่ก็จะสิปลูกโชว์ผู้ใดนะครับก็สิเอาไปปลูกบ้านนะครับ ฝนตกแห้งครับ น้ำจนว่าเต็มถัง ถังใหญ่เติบอยู่ครับพี่น้อง ถังห้าพันลิตร แต่ว่าอันตัดออกนะครับ ตัด ตัดออกส่วนหนึ่งเอามาไว้ตรงน้ำนะครับเอามาไว้ตรงน้ำหลังคาใส่รังรินนะพี่น้องใส่รังรินมาหอดนี่ครับพุ่นกับแม่น้ำห้องครับ ใสแล้วเมื่อนั้นไปซื้อปลามาปล่อยนะครับ ซื้อปลานิ่นปลาตะเพียนนะครับ มาปล่อยห้าหกถุงนี่แหละครับมื่อนั้นก็มาก็มาเห็นนั่นปลาลูกคอกครับ หลังเขียวแล้วฝนตกเมื่อเช้านี่ก็โอ้น้ำลงไหลอีกนะพี่น้องน้ำน้ำไหลลงอีกหลายพี่น้องนี่กูบักฮุงพันธุ์ฮอลแลนด์พี่น้องพุ่นคือสิใหญ่ได้กินอยู่ดอกติพุ่นพุ่นอีกต้นหนึ่งครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งครับ บักฮุงเนาะ บักฮุง อันนี้ก็เป็นกะเพราครับกะเพราบักฮุง นี่ก็นี่ก็ปลูกกันบักพริกครับไว้นี่ หลายหลุมอยู่บ่ทันงามปานใดครับบ่ทันได้ใส่ฝุ่นมันเนาะ บ่ได้มาบางหันหลายมือพี่น้องยาก ยากนั่นยากนี่เลยบ่ได้มาไม่รู้ต้นนี้คือสิ เด็ดสมอเล่แล้วที่ ฝังตื่นหลายนะครับพี่น้องอันนี้ก็บักเขือเทศจังไดก็สิเป็นหน่วยเป็นดอกแล้วเป็นหน่วยจะใส่ตำบักหุ่งบักพริกก็ออกดอกแล้วนี่เป็นหน่วยแล้วเนาะโอ้ ดกอยู่ ดกดกครับ บักหุ่งพันธุ์ฮอลแลนด์ บักพริกนี่ก็โอ้ครับ อันนี้ปลูกรุ่นแรก โมมาปลูกอีก พุ่นบักหุ่งนะครับ แล้วก็สิเก็บ ผักอันยอดผักกฐินครับไปกินกับปลากระป๋องน้ำนะครับพี่น้องเอาละครับพี่น้อง ซ้ำนี่แหละเนาะคลิปมันยาว ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่พี่น้องสุผู้สุคนที่เขามาเบิ่งพ่อใหญ่นุนาใกล้ห้วยนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ่อใหญ่นุก็สิไปเยี่ยมไปยาม คือเก่าล่ะพี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ จบลงที่ ยอดผักกระถินอ่อนๆ